เริ่มจัดระเบียบตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึงวันที่ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมครับซึ่งช่วงนี้เราก็ได้ให้ พี่น้องเกษตรกรนะครับหรือใครสามารถเผาได้นะครับในพื้นที่ที่กำหนดไว้ซึ่งเรากำหนดไปลงลึกถึงระดับหมู่บ้านตำบลแล้วก็แต่ละอำเภอ ในการเผาเนี่ย ก็จะต้องมาแจ้งทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วกำนันผู้ใหญ่บ้านก็จะดูว่า ในพื้นที่ที่ท่านอยู่สามารถจะเผาได้วันไหนบ้างครับซึ่งก็ได้จัดทำตารางไว้เรียบร้อย จนถึงหน้าวันนี้นะครับเราจะเหลือเวลาแค่สองวันก็คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการเผา พอเข้าสู่วันที่สิบห้ามีนาก็จะถือว่าเป็นช่วงของการห้ามเผาเด็ดขาดซึ่งเราขอความร่วมมือไว้สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ดวันครับคือสิบห้ามีนาถึงสามสิบเมษายนช่วงนี้ก็คือจะห้ามเผาทุกกรณีเลยเพราะนั้นก็ขอความร่วมมือพี่น้องคนน่านเรานะครับในพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะอยู่ที่อำเภอใดขอให้ท่านให้ความร่วมมือในการที่ห้ามเผาตลอดช่วงเวลาสี่สิบเจ็ดวันนี้ซึ่งจากค่าอากาศที่เราได้ วิเคราะห์มานะครับ ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับค่าอากาศของน่านเราก็อยู่ในช่วงที่มีเริ่มผลกระทบต่อสุขภาพก็อยู่ที่ประมาณนะครับห้าสิบถึงประมาณเจ็ดสิบหรือแปดสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็ถือว่ายังสูงอยู่แต่ว่าคงจะดูค่า พี เอ็ม อย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องมาดูค่า hotspot ด้วย hotspot ของน่านในปีนี้เนี่ยเราลดต่ำกว่าปีที่แล้วถึงครึ่งหนึ่ง ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงวันที่สิบสามมีนา ปีที่แล้วค่า hotspot เราอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย จุดแต่ปีนี้ค่า hotspot เราอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย จุดเองนะครับเพราะนั้นก็ลดลงครึ่งต่อครึ่ง สิ่งนี้สะท้อนอะไรครับก็สะท้อนว่า มาตรการที่เรากำหนดวันห้ามเผา สี่สิบเจ็ด วันและเปิดโอกาสเปิดช่องให้พี่น้องเกษตรกรได้ ได้ได้ได้เผาได้เนี่ยในช่วงเวลาก่อนที่จะห้ามเผาเด็ดขาดตรงเนี้ยก็จะสามารถที่จะทำให้ จุด hotspot เนี่ยนะครับของเราเนี่ยลดน้อยลงไปนะครับเพราะนั้นผมเรียนย้ำเสมอว่าในการดูค่าของฝุ่นละอองเนี่ยมันต้องดูสอง สองค่าพร้อมกันไปเสมอคือหนึ่งค่า พี เอ็ม สองจุดห้า สองก็คือค่า hotspot ค่า hotspot น้อยแต่ พี เอ็ม ยังสูงอยู่เป็นเพราะอะไรครับอย่างกรณีของน่าน spot เราน้อยกว่าเมื่อปีที่แล้วแต่ พี เอ็ม ยังสูงก็เพราะว่าฝุ่นละอองมันฟุ้งกระจายไปทั่วบางทีมาจากต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือน่านเรามีชายแดนถึงเจ็ดอำเภอก็จะเป็นฝุ่นละอองที่ข้ามแดนมาจากต่างประเทศนะครับเพราะนั้นก็ตรงนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องคนน่านเราทุกคนนะครับรณรงค์นะครับประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ช่วยกันนะครับบอกต่อว่าในช่วง สิบห้า มีนาจนถึง สามสิบ เมษายนช่วงนี้และก่อนหน้านี้ก็พี่น้องประชาชนก็ได้เผาไปบางส่วนแล้วในแต่ละพื้นที่ไปกระจายกันไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับในเรื่องมาตรการผมยังเน้นย้ำว่ามาตรการปีนี้ของเราเนี่ยก็ ทำกันอย่างอย่างเข้มงวดนะเข้มงวดจนอย่างน้อยที่สุดนะฮะก็คือจุดความร้อนเราลดลงครึ่งต่อครึ่งไงครับตรงนี้สะท้อนว่าโอเคเราดำเนินตามมาตรการของเราต่อไปอยู่ นะแต่ค่า พี เอ็ม เราไม่สามารถห้ามได้เพราะว่ามันฟุ้งกระจายไปทั่ว
แล้วถ้าในระหว่างนี้เรางดเผาแล้วค่า พี เอ็ม ยังสูงนี่มันมีความชัดเจนไหมคะว่ามันฟุ้งกระจายมาจากข้ามแดนมาจากที่อื่นนะคะ
ต้องอ่าอย่างที่ผมบอกต้องเอาสองค่ามาประกอบกันนะค่า พี เอ็ม มันสูงขึ้นอยู่แล้วนะแต่ถ้าค่า hotspot มันลดลงตัวนี้เป็นตัวสะท้อนว่าเราเผาน้อยลงมาตรการที่เราพยายามที่จะเข้าไปเข้มงวดตรงนี้มันมันก็แสดงว่าได้รับการปฏิบัติแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องคนน่าน ต้องดูสองอันประกอบกันเสมอครับ
แล้วฝุ่นควันข้ามแดนเนี้ยค่ะเราเราจะมีแนวทางในการยับยั้งตรงนี้ได้อย่างไรอะคะ
ตรงนี้เนี่ยมันในในแง่ของของการพูดคุยกับกับชายแดนอะไรเงี้ย